ลดมันหวานทอดยังไงให้ผอมลง เธอต้องลดความถี่ในการกินต่อเดือน ต้องมองเป็นเดือนนะเธอ ไม่ใช่กินขนมของมันของทอดทุกวันวันละนิดวันละนิดวันละนิด ถือว่าลดปริมาณลงแล้ว เมื่อก่อนเคยกินชานม2แก้ว ตอนนี้ลดมาเหลือแค่ครึ่งแก้ว แต่กินทุกวันอย่างนี้ไม่ได้เธอ แต่นี่ก็ต้องแล้วแต่คนนะ แต่จากใจเลยนะ ของพวกนี้ยิ่งกินยิ่งติด คำเดียวไม่เป็นไรไม่มีอยู่จริงเธอ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเธออยากเปลี่ยนหุ่นแบบสุขภาพดีนะ ด้วย IF แนะนำจะลดความถี่ในการกินต่อเดือน กินสักอาทิตย์ละครั้งก็เอาละหรูเลิศอลังการสแมนแตนแล้วเธอโอ้ลดแล้วเชื่อฉัน ถือว่าได้เยียวยาหัวใจแล้วเธออย่าให้รางวัลตัวเองทุกวัน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอให้รางวัลตัวเองนะ กินจุ๊บจิ๊บอย่างนี้ทุกวันนะ เธอออกนอกเส้นทางคนลดน้ำหนักแล้วนะพวกเธอก็อย่าหาว่าอุ้ยแต่ไม่เครียดจังเลยกินขนมไม่ได้โธ่ ถ้าเกิดว่าใครเจองานวิจัยว่ากินขนมของมันของทอดของหวานน้ำหวานน้ำลมชานมไข่มุกกินแล้วผอมเพรียวบางสุขภาพดีอ่ะเธอก็ บอกฉันหน่อยแล้วกัน ฉันจะไปอ่านงานวิจัยนั้นบังเอิญฉันยังไม่เคยหาเจอเลยเป็นกำลังใจให้เธอลดหุ่นน่ะมันไม่ยากหรอกมันก็ต้องใช้ mindset ที่ถูกต้องโอ้ถ้าเธอ mindset เธอผิดนะมันจะกลับตาลปัตรไปหมดเลยกินขนมไปเลยค่ะทุกวันค่ะจะได้ไม่เครียดอ๋ออย่างนั้นเขาไม่เรียกว่าคนลดน้ำหนักแล้วจ้าฮัลโหล โอ้เนาะมันจะติดเธอแล้วจาก1ชิ้นมันจะกลายเป็น2 2 3 4 5ไปเรื่อยเปื่อยเธอโอ้แล้วสุดท้ายอ่ะเธอก็จะลดไม่สำเร็จต่อเธอลดได้เดี๋ยวมันก็เด้งกลับเวลาเรามาเปลี่ยนหุ่นเราต้องมองหลายๆมิติเธอสำคัญที่สุดความหิวง่ายหิวบ่อยมันต้องหายไปเธอเธอกินขนมทุกวันนะยากฉันบอกเลยมันเป็นกลไกของร่างกายที่มันทำงานกับพวกน้ำตาลอะไรอยู่อย่างนี้อยู่แล้วเธอมันไปกระตุ้นโดพามีนหลังจากเธอกินเข้าไปประมาณ2ชั่วโมงเนี่ยมันรู้สึกว่าเธอให้รางวัลนะเดี๋ยวมันจะไป say hello โกเกกับฮอร์โมนหิวที่มีชื่อว่าเกรลินแล้วมันก็จะหลั่งฮอร์โมนหิวออกมานี่เธอแล้วเธอก็จะหิวง่ายหิวบ่อยเสร็จแล้วเธอก็จะเดินเป็นหนูติดจั่นเธอบางทีดึกๆตี 1ตี 2เขาหลับกันไปหมดแล้วก็ลงมาต้มมาม่าอะไรอย่างนี้กินเธอโอ้กินข้าวเสร็จก็ต้องกินหวานเพราะว่ามันอยากเหลือเกินเนี่ยเธอมันเป็นอิทธิฤทธิ์ฤทธิเดชนะเธอของการกินพวกของหวานของเค็มของอร่อยทั้งหลายทั้งแหล่เธอก็ลองไป พินิจพิเคราะห์พิจารณาดูว่า ระหว่างการที่เราฝึกร่างกายเราใหม่ให้มันไม่ชอบขนมหวานทุกวันแล้วนานๆกินทีอาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยกินพอ หอมปากหอมคออะไรแบบเนี้ย กินพอหายอยาก <laughs> กินเป็นวาระอะไรแบบเนี้ยกินเพื่อให้รางวัลตัวเอง อย่างเงี้ยแบบเนี้ยกับกินขนมทุกวัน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 ไปเนี่ยแล้วสุขภาพข้างในมันก็ไม่ค่อยจะดีเธอแล้วก็ลดหุ่นยากเพราะว่าเธอหิวง่ายหิวบ่อยไงฉันยังไม่เคยเจองานวิจัยไหนที่บอกว่ากินขนมทุกวันแล้วสุขภาพจะดีมีแต่ว่ากินขนมทุกวันเนี่ยแหละค่ะเสี่ยงดื้ออินซูลินเสี่ยงเบาหวานเสี่ยงไขมันพอกตับเสี่ยงนั่นเสี่ยงนี่เสี่ยงโน่นเต็มไปหมดเลยไม่นับเรื่องอ้วนนะเพราะยังไงมันมาอยู่แล้วเรื่องอ้วนเนี่ยนะเธอก็ดูแลสุขภาพร่างกายเธอยังไงฉันก็ยืนยันนั่งยันนอนยันว่าการกินขนมทุกวันไม่ตอบโจทย์เธอนะ แต่สุดท้ายก็คือสุดท้ายแล้วแต่ <laughs> แล้วแต่ความสบายใจของแต่ละคนนะจ๊ะใดๆแล้วอย่าลืมเอาสุขภาพมาเป็นตัวตั้งเอาความลีนบางเป็นโบนัสจะดีกว่า ความสดชงสดชื่นข้างในตรงนี้เธอมันไม่มีขายเธอเธอต้องสร้างเอง ถ้าเธอไม่ห่างขนม เธอไม่มีวันได้สัมผัสประสบการณ์ ร่างกายสดชื่นเธอไม่หิวง่ายไม่หิวบ่อย มีสมาธิสูงร่างกายเข้า fat adapt เนี่ย ยากเธอ ฉันบอกเลยยากมากนะเอาก็ลองดูโดยเฉพาะคนทำ IF ถ้ากินขนมทุกวันร่างกายไม่เข้า fat adapt นะจ๊ะใครอยากเปลี่ยนหุ่นแบบสุขภาพดีด้วย IF ก็อย่าลืมกดติดตามออสการ์ในช่อง Life g o l i นะจ๊ะ เอาไหนละเดือนหนึ่งพวกเรากินขนมกันกี่ครั้ง เมนมาบอกหน่อย